ชีวิตพวกคุณมีจุดมุ่งหมายหรือเปล่า
หึ
จะเป็นลูกจ้างไปอีกนานเท่าไหร่
ว่ามา
เรามีข้อเสนอทางธุรกิจมานำเสนอให้คุณ จะเป็นลูกจ้างอีกทำไม
อีหลีติ
ผมสามารถทำให้คุณเป็นเจ้าของกิจการได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราขึ้นเขาไปตักน้ำทุกวัน เราก็จะเหนื่อยทุกวัน แต่ถ้าเราสร้างรางน้ำเราก็จะเหนื่อยแค่วันที่เราสร้าง แต่เราก็ไม่ต้องขึ้นเขาไปตักน้ำอีกเลย
อืมใช่
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่า PASSIVE INCOME
ว้าวใช่เลย
ถ้าน้องมาทำงานหรือเริ่มลงทุนกับพี่ ก็เหมือนกับน้องสร้างรางน้ำอยู่นั่นเอง
ผมนี่ตั้งใจฟังเลยครับพี่
ง่ายไหม งานสบายๆ แค่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็หาสมาชิก แล้วอนาคตน้องกับพี่ ก็จะมารวยไปด้วยกัน
มันแมนอยู่บ่
เนี่ย ที่ปรึกษาพี่ได้เงินไปเป็นแสนแล้วนะ ถ้าไม่สมัครตอนเนี้ยจะมาอิจฉาพี่ตอนหลังไม่ได้นะ
แล้วต้องทำไงอ่ะ
list รายชื่อคนรู้จัก แล้วแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเขา ยิ่งน้องมี downline เยอะเท่าไหร่ น้องก็ยิ่งรวย
ปลอมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ดูออก
ถ้าคุณไม่สมัคร คุณก็กลับไปเป็นลูกจ้างต่อไป คุณมันพวกขี้แพ้ ขี้ขลาด สักวันคุณจะรู้สึก ไอ้พวกลูกจ้างเอ้ย